สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะมื้อนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่เจ็ดสองเนาะค่ะเพื่อจะมาตามแนวทางตัวเลขของปู่เจ็ดสองเนาะค่ะในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะแนวทางของปู่กระลุดเนาะค่ะงวดนี้เฮาก็มาตามกันเบิ่งอีกเนาะค่ะว่าปู่จะให้แนวทางเป็นตัวใดเนาะค่ะจะเน้นจะย้ำให้ตัวใดมาเบิ่งมาชมไปพร้อมๆแม่หมูเลยค่ะ
เดี๋ยว
นมัสการเจ้าค่ะปู่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ครับผม
กรารนมัสการครับ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนสอง
ชุดในตาราง โอ้ครับ ชุดในตารางลงแห่เนาะปูเนาะ
สุรตัว
ครับชุดละตัว
แมนไม่เห็น
โอ้ครับปู
เฮ็ดภาษามีนั่นแบบมีสติอยู่อืม
อืม ครับ
ไปเฮ็ดมาหลายอยู่
ชุดในตารางครับท่านผู้ชม ปูลงนะครับ ครับชุดในตาราง
เอากับมันนี่อันนี้เขาแหละนี่
ครับปู
เด็กฝันนี่ก็เห็นป่ะแต่มันก็เข้ามันเข้าในไหนก็
ครับตรงในตารางเลยเนาะปูเนาะ
แมน
ครับห้าสองแปดเอามีหาสองเจ็ดพอมาปู
สองเจ็ดนี่การ
เอ้ยสองห้าเจ็ด
เจ็ด อันนี้เลขฝันอันปีงอะนะปีงเขาว่าเป็นได้ทั้งเจ็ดทั้งแปดแต่ว่าตีก็ตีก็ตีใช่
ครับ ครับปู ครับ
ไม่ใช่แหละ
อืม
เกสรมาใส่ก็เพราะว่าปีงปีงอันคือเขาอ่อนในตำราฝันนะมันมันมีตัวนี้
ครับ ครับปู
ค่ะ
ครับผม
เลขกันไว้เพราะว่าหานี่พื้นพื้นพื้นเผาเขานี่มันจะเป็นหา
อืม ครับ
ละเลขตีขวัญไม่ใช่
อันนี้สูตรในตารางเนาะปูเนาะ
แมน
ครับแปดสูตรหนึ่งแปดเก้าสองหนึ่งอ่าสูตรสองหนึ่งสอง
แมน
สูตรสามห้าหก ครับ เอาตัวที่ สีแดงๆนี่คืออย่างปู
ตัวมาจับใช้สองสูตรนี่แหละคิดว่าเนี่ย
ตัวประกบที่ใส่สองสูตร
แมน แมนคือคือแน่ๆสูตรนี้คิดว่าเป็นบน
ครับ
ทั้งวันบนอันนี้ล่าง
อืม
ครับ
ทางเดินล่างตามมาหัน
อืม
สูตรนี้มันมาล่างบน
ครับ
มาได้ทั้งบนทั้งล่างตัวเนี่ยมันก็นั่นหรืออาจจะมาตัวนี้มาใส่ตัวนี้ก็ได้
อืม ครับปู
คือให้สูตรละโตนะ
โอ้ ครับผม
นี่ เนี่ยคือว่าทางเดินมันดีอยู่
ครับ อืม
อันนี้เรียกมักหรอกไง
เหล็กปูมัก
แมน
หนึ่งซี
แมนเพราะว่าถามหลุด มันเคยอัน
ครับ
ฝันมันมักมันเป็นสี่หกหนึ่งอืม
ครับปู
มักตัวนึงน่ะก็เลยอัน
อืม
<laughs> ถ้าว่ามาหกหนึ่งก็มาหนึ่งสี่ทันทีเลย
ครับ
นั่นแหละ
อืม
เราเลยลงตัวนี้เลยลงเพราะมันมีในสูตรว่าถ้าจะมาเขาลงนี่แหละลงตัวบอกหนึ่ง
อืม ครับปู
อันนี้ตามสูตรตามคำนวณที่มาจังสี่
อืม ครับ
ครับ
นี่แหละลงตามคำนวณ
ก็คือบน
อืมคือเก่าแหละ
ห้าสองแปดก็ตรงกับเลขฝันเนาะปูเนาะ
เนี่ย แม่นเพราะว่าตัวนี้
ครับแต่ว่าก็มีเน้นมาเพิ่มอีกครั้งหนึ่งคือ
อืม หกหนึ่งแปด
หกหนึ่งแปด
แม่น
นะครับเนาะ ครับ หกหนึ่งแปด
คือหกหนึ่งเห็นป่ะหกหนึ่งมันก็มาทั้งหนึ่งเด้ทั้งล่าง
ครับชุดบนถ้าตัดก็จะสองแปดหนึ่งแปดเนาะปูเนาะ
แม่นสองตัวแหละ
ครับ โอ้ก็ถือว่าให้แค่สองหางเท่านั้น ครับท่านผู้ชมครับชุดบนกระตรงกับเลขฝันปูครับ ครับบ่ได้เพิ่มบ่ได้หยังเด้อครับกระตรงกัน ห้าสองแปดเลขฝันปูสองห้าแปดเนาะปูเนาะ
แม่น
ครับก็มีอีกครั้งหนึ่งคือหกหนึ่งแปด ครับ
อันนี้เรียกคำนวณ
เลขคำนวณนะปูนี่เลขอันนี้เป็นเลขคำนวณปู
คำนวณ
ครับ เลขสูตรในตารางครับก็มีถามเข้ามาหลายครับผม
ทางทางทางเดินเรียกนะ
ทางเดิน ครับปู
ความตรง ห่อตัวนี้เนี่ย
ครับ
สองตัวทางเดินมันจะบรรลุได้นี่สองตัวสองตัวมาตัวนี่นี่เห็นปะ
ครับปู
อันนี้แปดกับเก้าแล้วมันก็มามาตรงหลาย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 หม่องหลายสูตร
ครับ ครับปู
อืม
ทางเดินวันนี้คือแปดกับเก้าบ่ปู
แม่น
อืมคือตรงนี้ตรงกับตัวนี้เนาะปูเนาะ
เนี่ย หากับหกกับเขาหลายเดี๋ยวนี้เ
ครับ
ค่ะ
ขาเขาหลายสูตร
ห้ากับหกโอ
แม่น้
ครับอืม ชุดล่างปู ล่างนี่หกหนึ่งจับในนี้มาปูในชุดในสูตรนี้เลย
แม่น แม่น
หกหนึ่งสองห้า
ก็นี่นี่แหละนี่เนี่ยจับ
เก้าห้าเก้าหก
เนี่ยจับตัวนี้แหละนี่เก้าห้าเก้าหก
ครับ อืม
ขานมา
ครับ นี่แปลกครับท่านผู้ชมครับ <laughs> ปู
เอา
อ่าลูกน้ำเต้าครับนี่ครับแม่ออกอยู่ในวัดเพิ่นว่า เอื่นบ่าวเฒ่าขวัญฟ้าแม่หมูเบิง
มันเป็นเลข
เพิ่นว่าคือเห็น
เป็นเลข
บ่เคยเห็น เพิ่นว่าครับเห็นนี่ คือเห็นเลขชัดแต่เพิ่นว่าเบิ่งดูว่าซั่นเป็นเลขหยัง
อืม ห้อยอันขี่ห้อย
อ่า
แต่ว่าชัด
ครับ
ๆ นะครับ
นั่นแหละ
เห็นชัดๆครับแต่ว่า
อืม
ครับก็อยู่ในสูตรปูอยู่ที่พี่น้องตรงเลยที่ครับหกแปดนี่ นี่ครับผม นี่ครับ
มาคือมาตัวนี้มา
อืม ครับปู
อืม
หนึ่งแปด
อ่าหกหนึ่งแปดนี่ครับ
อืม
แต่ว่าเด็กน้อยเพิ่นว่าเห็นเป็นหก
อืม
อืม
สองเนาะค่ะ เด็กน้อยเพิ่นว่าเป็น
นี่ โอ้มาดิ
แม่นค่ะ
ชัดอีหลีนะครับ
เพิ่นบอกว่าหกสองแต่ว่าแม่หมูเห็นเป็นหกแปดค่ะ
ครับ
มันก็หกสองแหละ
ค่ะ
ถ้าเป็น นี่นี่สูตรสูตรสูตรนี่อัน เขาอัน
ค่ะ
สามสามงวดแล้วงวดสี่เขาว่าเขาเด้อ
ครับปู
นี่เบิ่งว่าไว้เป็นแนวทางไง
ครับ
ค่ะปู่
นี่มันเอาตัวหน้าสองตัวนี่มาใส่ตัวหลังนี่
ครับ
สองหลังนี่ทางเดินเลขนะเห็นป่ะมันจะเดินมาสิ
อืม ครับทั้งเดิน
แม่นทางเดินนี่บ่ได้อันนี้มันก็ หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
ครับ
ศูนย์หกศูนย์เจ็ดนี่มันออกศูนย์เจ็ดเห็นป่ะนี่
ครับ
มา กับเจ็ด
ค่ะ
ครับ
มันก็ออก หนึ่งเออหนึ่งเจ็ดกับหกหนึ่งนี่เห็นป่ะ
ครับอืม
นี่ เดี๋ยวงวดมาหันนี่เก้ากับศูนย์มาใส่ห้ากับหกมันมีเก้าห้าเก้าหกศูนย์ห้าศูนย์หก
ครับ ครับ
นี่มันก็ออกศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าครับ
ส่วนมันเป็นบนนะบนกันได้ล่างก็ได้ถ้า บนไปตลอดตัวล่างไปงวดนึงไปงวดนึงนี่แต่งวดนี้นี่
ครับปู
ทั้งเดือนมันตัวเก่านี่เห็นป่ะหนึ่งกับสอง
ครับ หนึ่งกับสอง
อืมครับ
มาใส่เจ็ดกับแปด
ครับ
มีแค่นี้เลย
ค่ะ
นั่นแหละ
หนึ่งกับสองใส่เจ็ดกับแปด
แมนถ้ามันเออถ้ามันลดอันมาหันมันมาตรงนี้นี่มันมาศูนย์วะแต่กี่มันมาเออหนึ่งแล้วก็มาศูนย์
ครับ อืม
ถ้าประมาณหนึ่งก็มามาตัวตัวมันคือสอง
ครับปู
ถ้าลดมาเป็นสามก็ได้เนี่ย
ครับผม
เป็นสามหรือหนึ่งแค่นี้แล้วมันมาใส่เจ็ดกับแปด
ครับ
ค่ะปู่
เขาเลยจับแปดถ้าหลักการมันกับถ้าเต็มเต็มมากอะมีเจ็ดพร้อมนี่เออสองเจ็ดสองแปดตามสองเจ็ดกับเขาของเขา
อืม อ่า ครับปูเจ็ดสองเนี่ยเนาะปูเนาะ
อืม แมน
ครับผม
แล้วก็หนึ่งหนึ่งเจ็ดทำไปลงตอนนี้คือ
ครับ
เขาเลยเอาแต่แปดเน้นแปด
ครับปู
อืม
คือเอาสองแปดหนึ่งแปดตาม
หนึ่งกับสอง
อืม
ไปใส่เจ็ดกับแปดอืม
ใส่เจ็ดกับแปดนะปูเนาะ
แมนแมนทางเดือดมันมันทางกัน
ข้างทางเดิน
แค่นี้แหละ
อืม
มี
แต่ส่วนมากขึ้นบนบ่ครับ
ขึ้นบนเด้นี่เด้
อืม
ครับ
นี่มามาศูนย์เจ็ดบน
อืม
อันนี้ก็มาหนึ่งหนึ่งเจ็ดมาบนแล้วก็
ครับ
มาหกหนึ่งมาล่างครับ
ครับปู
นี่สองตัวนี่
อืม
อันนี้ก็ศูนย์ห้ามาไหนวะนี่ศูนย์ห้า
ครับ
งวดนี้นี่ หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเออสองเจ็ดสองแปด
ครับ ถ้าจับอ่าถ้าจับ
ค่ะปู่
อืม
หนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสองเจ็ดสองแปดนะปูเนาะ
แมนมีแค่นั้นเออถ้าถ้ามันลดเนี่ยก็แค่แต้มเดียวดิถ้าถ้าเลขตอนนี้ลดเนี่ยคือเป็นสาม
ครับผม อืม
เป็นสามแปดสามเจ็ด
สามแปด
สามเจ็ดแมน
สามแปดสามเจ็ดปู
แมนนี่คือคือ้
โอ
ถ้ามันลดเนี่ยถ้าทั้งเดือนมันคือแค่แค่นี้
ครับผม
จ้อๆนี่เห็นเนี่ยนะ
ครับ
ทั้งเดือน
อืม
ถ้าเขามันมีแต่สามละละอะไรเรื่อยจับเอาให้
อ่าแต่ชุดบนปูก็มีเนาะปูเนาะสองแปดกับหนึ่งแปดแต่ว่า
แมน แมนเขาก็เลยเน้นตัวนี้เลยเน้น
ปูเน้นเป็นแปด
แปดบ่เน้นเจ็ดอืม
แต่ว่าถ้าชอบลักเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด
แมน
เอาปู
สามนะ
ชุดล่าง ฟันหกหนึ่งคู่เดียวบ่ปู
ก็เรียกนั่นแหละก็เบิ่งเอาตัวเขาครับ
ครับ
มักหกหนึ่ง
หกหนึ่งโอ้ครับ หกหนึ่งครับท่านผู้ชม มีหกหนึ่งสองห้าเก้าห้าเก้าหกอยู่ในชุดในตาราง
แมน
ครับ
ประกอบตามตารางนะ
อื มเก้าห้าเก้าหก ครับ ถ้าหกแปดนี่ครับอ่าลูกน้ำเต้าก็อยู่ในชุดอยู่เด้อครับพี่น้องนี่ครับอยู่ในชุด ชุดสามตัวที่ปูจับให้ อืม
แค่นี้เลย
ครับปู
มันบ่หลายโตเนาะครับ
ฝันบ่ปู ได้ฝันเนี่ยบ่
ว่าฝันมันก็บ่นั่นดอกถ้าฝันไปมันก็เอ้ย
หลากหลายบ่ปู
ถ้ามาเมื่อละฝันละฝันนี่ว่า
<chuckles>
มันมีเงินซื้อดอก
<laughs> มา
ค่ะ <chuckles>
นึกว่าจะฝันยำได้เน้นๆฝัน
อืม บ่ บ่แล้ว
ครับปู
บางเทีมันก็บ่ใคร
อืม
ทันแน่บ่ใครจำนะ
ครับปูก็ยังย้ำฝันอันเก่าที่ว่าปิงกัดฟ้าเท้าเนาะปูเนาะ
ค่ะปู่
แม่นถ้าเราสิเอาทุกฝันทุกฝันก็บ่มีหม้องเขียนแล้วซ้ำนี่
อ่า ครับปู
ค่ะ
<laughs> อืม
<chuckles>
มันก็อยู่กับดวงดอกดวง
อืมครับ
บน
วาสนา
ฟันให้นี่เลยเนาะปูเนาะ
แม่น
หางเดียวห้าสองแปดตรงกับความฝันด้วยครับท่านผู้ชม
ถ้าบ่มักอืม
ความฝันปูสองห้าแปดตะวันในสูตรคำนวณปูห้าสองแปด
นั่นล่ะ
กับตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชมพี่น้อง
ถ้าบ่มักก็จับเอา
จับเอาในนี้เนาะปูเนาะ
ค่ะ
แล้วก็มีตัวใส่ก็
ครับ
บนนี่หาใส่นี่ตัวนี้ได้นี่
ครับ
นี่ละล่างนะสองตัวนี่ให้ติดพยายามพยายามให้ติดเลขสูตรไว้อืมเลขสูตรงวดนี้ก็
อืม อืม ครับ
อยากนิ่งอยู่เพราะเขาลงสะ มันมี
อืม
ครับ
เวลานะว่าสิบ่ลงไปมันก็เฮ็ด
อืม
ครับ
ไปเออถ้าบ่บังก็บ่ลงนะ
ค่ะ
ครับปู
นั่นแหละ คือว่าเนี่ยคือว่า ตามคำนวณมันก็ได้มาอันละตัวแหละ
ครับ
อืมสูตรละตัว
ครับผม
มีเห็น
ตอนเน้นนี่ชุดบนคือห้าสองแปดนะปูเนาะหกหนึ่งแปดสองตัวตัดเอาด้วยครับ
แมน แมน
ตามที่ปูบอกทางเดินให้
นั่นแหละบ้านเลย
หนึ่งกับเจ็ดเอ้ยหนึ่งกับสองประกบกับเจ็ดกับแปดนี่ครับ
อืม มีแค่นั้นแหละ
ถ้าบ่ชอบตัวที่ปูจับกับ
อืม อืม
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งแปดโอนหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดสองเจ็ดเนาะปูเนาะ
เจ็ดสองเจ็ด แมนทอเจ็ดตัวตัวนี้
ครับแต่ว่าปูเน้นที่แปดครับสองแปดหนึ่งแปดนี่คือชุดบนนะครับเนาะความฝันปูกับสองห้าแปดกับเจ็ดสองนี่ครับกระตรง
แบบนั่นแหละ ก็หาเจ็ดกันไว้นะกันไว้
อ่าหาเจ็ดนี่คือกันสองหาเจ็ดนี่ตัวกันครับล่างปูฟันคู่เดียวครับหกหนึ่ง สองห้า เก้าหาเก้าหกเป็นตัวกันตัวร่องหนึ่งสี่นี่เป็น
ตัวมัก
ตัวมักอ่าโอ้
กับบ่มาหกหนึ่งมาอยู่
เขียนให้แดงเลยนะปูเนาะ
อ่ะ
<laughs> เอาตามนี้ท่านผู้ชมครับ
กันน่ะของมันร้อย
นี่
ค่ะ
เปอร์เซ็นต์
คือไหม
เออคือสูตรที่ฟันนี้ไปลงนะฟันนี้พหัสนะ
แคปหน้าจอเนาะค่ะแนวทางของปู่เจ็ดสองเนาะค่ะในงวดวันที่หนึ่ง
นี่แหละมันเอาสูตรนี้ไปใช้
สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะ
เอาของปู่
ปู่เน้นให้แล้วเนาะค่ะ
มันกระทางเดือนมันก็เรียกว่ายากทางเดือนเดียวกันมันท่วมกันไปยังไม่ได้เรื่องกันเออ
บนก็คือห้าสองแปด หกหนึ่งแปดเนาะค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางเลขล่างกับหกหนึ่งสองห้าหนึ่งสี่เก้าห้าหกห้าเนาะค่ะ
เดี๋ยวจะแห่งนะของเขามันเป็นเรียกกัน
เน้นให้ที่หกหนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชม
เรียกสูตรมันละลายมันมาท่วมกันอันนี้มันเรียกทางเดือนซื้อเออ
ค่ะพิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงแค่นี้เนาะค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่าน
ถ้าตัวตัวนี้คือทางเดือนที่เพิ่นใช้ ทำไมนะ เดี๋ยวหกตัวมาประกอบกันนะ
โชคดีรวยๆเฮงๆกันสุขุสุขคนเด้อค่ะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาหนึ่ง นี่ วันนี้ก็หนึ่งเก็บนี่